ไอซ์แลนด์ครับ Reborn to Iceland ครับ ก็ ผมว่าหลายคนมีความฝันอยากไปดูแสงเหนือใช่ไหมฮะ หลายคนอยากไปนะครับ เรียกว่าไอซ์แลนด์นะครับ แต่ผมบอกเลยทริปไอซ์แลนด์นะ มูลค่านะครับ น่าจะมากกว่า สองแสน บาทนะครับ ก็ผมว่า จัดเต็มมากๆนะฮะ ผมอยากให้ทุกคนนะครับได้ มีโอกาสนะฮะ โทษนะฮะ ผมอยากให้เรานะครับ มีโอกาสได้ลองดูคลิปนะครับของไอซ์แลนด์ดูนะครับว่าเรียกว่านะครับบรรยากาศเป็นไงบ้างนะครับ ก็ลองดูวิดีโอ โอเค นะครับ ก็ใครอยากไปบ้างครับเนี่ย ก็อยากให้เราตั้งใจนะครับ เต็มที่นะครับ กับเรียกว่านะครับ Reborn to Iceland นะครับ ก็วันนี้ผมนะครับ อยากเชิญพี่คนหนึ่งนะฮะ ที่มาบอกเคล็ดลับบอกวิธีคิดนะฮะ ในการจะผ่านทริปพิชิตทริปนะครับ ก็เชื่อว่านะครับ เขาก็เป็นคนหนึ่งที่เริ่มต้นนะครับ จากตัวเองเนี่ยแหละ จากการเก็บนะครับ เพียงแค่หนึ่งคนนะครับ จนนะครับ แค่ตัดสินใจคนเดียวเองอะว่าแบบอยากลุยอะ นึกออกไหมฮะ แล้วไม่ได้อยากลุยเพื่อไปเที่ยวนะ แต่อยากลุยเพื่อประสบความสำเร็จเพราะมันมองเขาพี่เขามอง Reborn เป็นโอกาสใหม่ๆที่สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้แค่มองทริปเป็นเป้าหมาย checkpoint ความสำเร็จแค่นั้นเองนะครับเขาก็เริ่มไปทริปแรกนะครับของเขาก็ไปหนึ่งคนและล่าสุดนะครับทริปล่าสุดเนี่ยก็พาเพื่อนไปรวมตัวเขาเนี่ยทั้งหมดห้าคนด้วยกันนะฮะก็อยากให้ลองฟังประสบการณ์นะครับว่าอะไรทำให้เขาประสบความสำเร็จและเขาพาเพื่อนพาทีมงานนะครับไปทริปได้ถึงห้าคนด้วยกันนะครับก็ขอเสียงปรบมือให้กับพี่โบนะครับพระชิสาอัครพัฒนากุลด้วยครับ กดเปิดไมค์ได้เลยครับ
โอเค สวัสดีค่ะ กล้องอยู่ไหนกล้องนี้ใช่ไหม
นี่ข้อมูลนี้
จงใจเย็นที่จะรอคอยความสำเร็จ แต่จงใจร้อนที่จะเปลี่ยนรูปร่างและพัฒนาตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ โบพัชชิสาอัครพัฒนากุลค่ะ ก็ โอเคนะคะ ใครได้ยินเสียงนะคะ ขอแปดแปดแปดมารัวๆหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ตื่นเต้นอีกแล้วนะคะ ได้แชร์ทุกครั้งก็ตื่นเต้นทุกครั้งเลยนะคะ โอเค ไปเลื่อน <laughs> โอเคนะคะ ก็ เนื้อหาที่โบจะพูดวันนี้นะคะ ก็ โบขอเวลาสั้นๆนะคะ ประมาณไม่ถึงสิบนาทีแล้วกันนะคะ เพื่อจะมาบอกเคล็ดลับแล้วก็หัวใจสำคัญนะคะ ว่าวันนี้ถ้าเรานะคะ เป็นคนหนึ่งเลยที่จะเอาตัวเองผ่านทริปเนี่ย เรานะคะจะต้องมีแนวคิดยังไงบ้างนะคะ และในช่วงเวลานี้โบต้องยอมรับว่าทริปไอซ์แลนด์เนี่ยเป็นทริปในฝันของใครหลายๆคนนะคะ ที่เวลาประกาศออกมาเสร็จปั๊บเนี่ย โอ้โห ทุกคนแบบว้าวตื่นเต้นแบบตื่นตาตื่นใจกันหมดเลยนะคะ จนบางคนเนี่ยนะคะ ก็ตื่นตาตื่นใจแบบทั้งที่มีสติแล้วก็ไม่มีสติด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ค่ะโบจะมาบอกแนวคิดแล้วกันนะคะ ว่าวันนี้ตลอดระยะเวลาตั้งแต่โบโฟกัสทริปของ อาร์ เอ อะค่ะ แล้วทำไมนะคะโบถึงไม่เคยตกทริปเลยนะคะ แม้แต่ทริปเดียวตอนนี้นะคะ ว่าวันนี้โบมีแนวคิดยังไงนะคะ กับการที่เราจะเป็นคนหนึ่งเลยที่จะประสบความสำเร็จพิชิตนะคะ ในทุกๆทริปให้ได้แล้วกันนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ สิ่งสำคัญเลยที่โบจะทำมากที่สุดเลยนะคะ วันนี้เดือนแรกที่เขาประกาศทริปค่ะ เราต้องเป็นคนหนึ่งเลยที่เราต้องคุยกับตัวเองให้จบค่ะ เราต้องคุยกับตัวเองให้จบนะคะเพื่อนๆ ว่าวันนี้เราจะลุยไหม เราอยากไปจริงไหมนะคะ เราอยากไปจริงหรือเปล่า ถ้าเราอยากไปเนี่ยโบว่าวันนี้เราต้องมีผังในใจแล้วนะคะ เราต้องมีแผนผังในใจแล้วนะ ว่าเราจะวางแผนยังไงบ้างนะคะ วันนี้ถ้าใครบางคนบอกว่า เฮ้ยฉันยังไม่รู้เลย ฉันยังไม่รู้เป้าหมายเลยนะคะ หรือเพิ่งมามีเป้าหมายวันนี้นะคะ แต่ก็น้อย เพราะว่าเมื่อวานน่ะ เราไม่ได้เก็บคะแนนนะคะ แต่เชื่อโบนะคะ วันนี้ถ้าพลังความเชื่อเราเยอะอ่ะ เราก็จะสามารถเป็นคนหนึ่งเลยค่ะ ถ้าเราเนี่ยลุยต่อจากนี้ไปนะคะ เราก็จะสามารถผ่านได้ แต่ทีนี้การที่เราคุยกับตัวเองให้จบเสร็จปั๊บ สมมุติเราบอกนะว่าเราคุยกับตัวเองชัดเจนแล้วว่าโอเค ฉันจะลุยนะ เก้าเดือนต่อจากนี้เนี่ย เรานะคะจะไม่หยุดนะคะแล้วเราจะทำต่อเนื่องเนี่ยสิ่งสำคัญที่ทำต่อเลยก็คืออะไรพาตัวเองเข้าสู่เงื่อนไขค่ะพาตัวเองเข้าสู่เงื่อนไขในการเก็บทิปคืออะไรบ้างนะคะก็คือการที่เป็นสมาชิก Reborn Academy นั่นเองนะคะอย่างแรกเลยอย่างที่สองเลยก็คือการรักษาสิทธิ์ส่วนตัว หนึ่งพัน พี วี ซึ่งตอนนี้มีโปรของ Ever ด้วยเนาะนะคะในการ support ให้พวกเราด้วยนะคะดังนั้นใจมาอย่างเดียวไม่พอการกระทำต้องมาด้วยนะคะต้องพาตัวเองเข้าสู่เงื่อนไขด้วยนะอันนะอันนี้คือข้อแรกนะคะข้อที่สองค่ะวันนี้พอเราคุยกับตัวเองจบเสร็จปั๊บเนี่ยเรานะคะต้องมีกำหนดเป้าหมายค่ะกำหนดระยะเวลาของตัวเองนะคะ วันนี้เราต้องมีการกำหนดเป้าหมายว่าวันนี้ เราจะผ่านทริปด้วยวิธีอะไร นะคะวันนี้โบเชื่อว่าเราอย่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราอย่าผ่านทริปเพื่อตายอะค่ะแต่เราต้องผ่านทริปเพื่อโตโอเคไหมคะคือหลายๆคนน่ะเวลาเห็นว่าเฮ้ยไอซ์แลนด์เนี่ยโอ้โหเป็นประเทศในฝันมากๆเลยเฮ้ยทำร้อยยี่สิบเซตมานั่งคำนวณเลยค่ะว่าเฮ้ยเฮ้ยฉันฉันต้องขายกี่เซตฉันจะต้องขายอีกกี่เซตคือนึกว่าเราเนี่ยจะต้องไปขายจะต้องไปแบบโอ้โหขายเป็นบ้าเป็นหลังเลยแล้วก็เอารายชื่อนะคะของ user เราเนี่ยมาตัดไม้ทำลายป่า นะคะขายเป็นบ้าเป็นหลังเลยเพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าวันนี้ ต่อให้เราขายได้เก่งมากแค่ไหนนะแต่สุดท้ายพอเราขายมากเข้ามากเข้ามากเข้าอะค่ะสุดท้ายเราดูยังไงหมดอะค่ะสมมุติถ้าเราดูแลอย่างเงี้ยเราร้อยยี่สิบเซตอย่างเงี้ยเราต้องดูแลลูกค้าอย่างเงี้ยสมมุติว่าถ้าคนละเซตอย่างเงี้ยก็ร้อยยี่สิบคนอย่างเงี้ยค่ะเราไปวัดค่ายังไงไหวอะคะถูกไหมคะวันนี้โบว่าโบไม่อยากให้เราอะโฟกัสเรื่องการขายเป็นหลักเพราะถ้าโฟกัสแค่การขายอะค่ะสุดท้ายทริปเนี้ยเราก็จะได้ไปแค่ทริปเดียวแต่ว่าเรานะคะจะไม่สามารถที่จะไปต่อได้แต่ทีเนี้ย วิธีการโฟกัสทริปนะคะเพื่อที่จะให้เราเติบโตต่อเนื่องเนี่ยก็คืออะไรนะคะวันนี้โบอยากให้เรานะคะมองแบบไกลกว่าตัวเองไปเลยนะคะไม่ได้มองว่าวันนี้เราจะขายกี่เซตหรือกี่เซตอะไรแบบนี้นะคะแต่สิ่งที่เราจะทำอะไรก็คือข้อสามนั่นเองนะคะก็คือในเรื่องของการ เขาเรียกว่าใช้ loop นะคะ บี เอ เอส นะคะ loop Reborn บี เอ็ม เอ นะคะใช้ loop พวกนี้ให้เป็นนะคะตอนนี้บอกว่าการที่คุณขายได้การที่เราเนี่ยกล้าที่จะตั้งเป้าหมายที่จะผ่านทริปไอซ์แลนด์เนี่ยแสดงว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เราสามารถทำข้อหนึ่งกับข้อสองได้แล้วก็คือฟิตกับฟังก์ชันถูกต้องไหมก็คือคุณอะฟิตแล้วคุณอะมีรูปร่างที่เปลี่ยนแล้วหรือคุณอะสวยขึ้นดูหล่อขึ้นแล้วจนใครบางคนทักแล้วก็มากินรีบอร์นกับเราจนสามารถทำให้เราอะค่ะขายได้และเรากล้าที่จะฝันว่าเอ้ยเราเนี่ยสามารถที่จะไปทริปไอซ์แลนด์ได้แล้วแต่นอกจากนั้นนะคะโบอยากให้คุณนะคะทำ F ที่สาม F ที่สี่ F ที่ห้าต่อด้วยแต่การที่คุณจะทำให้ได้เนี่ยคุณต้องทำแบบชาญฉลาดโดยการที่วันนี้คุณต้องเอาตัวเองอะค่ะเข้าไปปักกับ loop บี เอ เอส นะคะแล้วก็ Reborn บี เอ็ม เอ ให้ได้นะคะอันนี้นะคะก็คือเรื่องที่สามเรื่องที่สี่นะคะก็คือวันนี้โบอยากให้พวกเราอะค่ะใส่เกียร์หมาลุยอะ โบว่านะตอนนี้ไม่ใช่หมาแล้วแหละต้องเป็นราชสีห์ถูกไหมคะมันจะต้องสง่างามนะคะก็คือใส่เกียร์ราชสีห์ลุยเลยนะคะแล้วก็ all in ทุกการกระทำของเรา คือวันนี้เราอย่า all in เฉพาะแบบหน้าตักบัตรเครดิตอะไรเราแบบนี้นะคะ แต่เราต้อง all in ทุกการกระทำของเราหมายความว่ายังไง หมายความว่าวันนี้เชื่อโบไหมว่า เดือนนี้โบอยากให้พวกเราโฟกัสในเรื่องของการที่จะเปิดขาเข้าให้มากที่สุด สปอนเซอร์คนให้มากที่สุดนะคะ พอเราสปอนเซอร์คนให้มากที่สุดเสร็จปั๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไร เราสามารถที่จะเอาโปรเจกต์อันเนี้ยไปคุยกับเขาได้ โปรเจกต์ไขมันแลกเงินไปคุยกับเขา หรือโปรเจกต์ที่เขาเรียกว่าเป็นทริปไอซ์แลนด์เนี่ยคุยกับเขาได้เพื่อขยายฝันเขาต่อ และก็พาเขานะคะเข้ามาในระบบของเรา พาเขานะคะให้เข้าเรียนรู้นะคะ แล้วก็มีรายได้ไปกับเรา เปลี่ยนชีวิตไปกับเรานะคะ ดังนั้นนะคะ โบอยากให้เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่เราทุกคนนะคะ จะทำขาเข้าพัฒนาตัวเองร่วมกันนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าหมดหน้าตักจริงๆนะคะ ในทุกการกระทำของเรา ในทุกการเรียนรู้พัฒนาตัวเอง แล้วก็การสปอนเซอร์ของเรานะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือข้อที่ห้านะคะ ก็คือ วันนี้เมื่อเรา all in กับการกระทำของเราแล้วอะค่ะ เราก็ต้อง work smart โดยการทำอะไร โดยการใช้ระบบนั่นเองนะคะ ซึ่งเดือนนี้นะคะ โบว่าเป็นเดือนที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรามีระบบที่เขาเรียกว่า Clover Academy เนาะในการรองรับนะคะ พาตัวเอง พาคนใหม่ของเราเข้านะคะ Clover Academy Level หนึ่ง ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าวันนี้ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เรารู้ตัวว่าเราพูดแล้วเราไม่คมมากพออะเชื่อโบเถอะค่ะว่าใน Clover Academy ค่ะ เขามีบอกทุกสิ่งทุกอย่างให้เราหมดแล้วนะคะ พี่ทอมเป็นคนสอนด้วยตัวเองนะคะ จากนั้นค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เข้าเลเวลหนึ่งได้แล้วเนี่ย คุณจงนำพาตัวเองเข้าสู่เลเวลสอง เลเวลสามต่อไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ มองซะว่ามันคือการเล่นเกมที่ผ่านไปแต่ละด่านแต่ละด่านแต่ละด่าน แต่เกมรอบนี้ค่ะ ถ้าสมมุติเราชนะนะคะ มันหมายความว่าชีวิตเราเนี่ยชนะทั้งชีวิต และเราก็จะได้ไปทริป ซึ่งมันคือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นในชีวิตจริงของเรานะคะ ดังนั้นใช้ ลูป ซี เอ นะคะ ให้ดีนะคะ และที่สำคัญนะคะก็คือโฟกัสในงาน Inspire ค่ะเพื่อนๆ วันนี้โบว่างาน Inspire เนี่ยเป็นงานที่ตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถที่จะจัดแบบนี้เหมือนเราได้แล้วอะแต่วันนี้เพื่อนๆเชื่อไหมว่าในสภาวะแบบนี้แต่คนประสบความสำเร็จเยอะมาก เรามีมนุษย์เงินล้านเกิดขึ้น เรามีคนที่แบบ ขึ้นคาวนะคะ upline สูงของเรา น้องนุ้ยน้องคิมอย่างเงี้ย ก็ขึ้นนะคะ แล้วเราเนี่ยก็มีผู้นำหลักแสนนะเกิดขึ้นแบบหน้าใหม่ๆเยอะแยะมากมายแบบทุกอายุทุกอาชีพทุกสังคมเลยอะค่ะ โบว่าวันนี้งาน Inspire จะเป็นงานอีกงานหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้วันนี้เพื่อนใหม่ของเราหรือแม้กระทั่งตัวเราเองอะได้มีโอกาสฟังแล้วก็ทบทวนความฝันของเราเองค่ะ ว่าวันนี้เรายอมเหนื่อยเรายอมแลกกับ Legacy ไปเพื่ออะไร โบว่าวันนี้เราไม่ได้เพียงแค่แลกกับ Legacy เพื่อที่เราจะขาย Reborn ได้ หรือว่าแลก Legacy เพื่อที่เราจะผ่านทริปสักทริปหรอกค่ะเพื่อนๆแต่วันนี้โบว่าที่เราทุกคนอ่ะยอมนั่งฟังซูมอ่ะตอนนี้สามทุ่มละ ยอมเรียนรู้พัฒนาตัวเองอ่ะอ่านหนังสือจากคนไม่เคยอ่านหนังสือเลยอ่ะมานั่งอ่านหนังสือมานั่งทำการบ้านอ่ะเหมือนเราอ่ะย้อนวัยไปเป็นเด็กมัธยมอย่างเงี้ย เพื่ออะไรอะคะเพื่อที่วันนี้เรารู้ไงคะว่า Legacy มันจะเป็นกุญแจที่ให้อิสรภาพในชีวิตเราได้ดังนั้นนะคะเชื่อบอกว่าวันนี้ สองเดือนแรกนะคะของการเก็บทริปนะคะบอกว่ามันคือสองเดือนที่ชี้ชะตาเรามากๆเลยว่าเจ็ดเดือนถัดไปนับจากเนี้ย เราจะเหนื่อย หรือว่าเราอ่ะจะโตต่อ นะคะวันนี้เชื่อบอกว่าไหนๆนะคะเราจัดเวลาเรียนรู้แล้วอ่ะเราโคตรตั้งใจในการจัดเวลาฟังแล้วอ่ะ เชื่อโบนะว่าเราอ่ะ ทำเถอะค่ะเรียนรู้ตั้งใจพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเอาตัวเองปักเข้ากับระบบให้เร็วให้เก่งให้มากที่สุดนะคะและเราก็จะเป็นคนหนึ่งเลยนะคะที่นอกจากทริปไอซ์แลนด์เราจะได้ไปแล้วไม่พอนะคะเราจะพาเพื่อนๆเราได้ไปด้วยเท่านั้นยังไม่พอนะคะไม่ใช่เฉพาะแค่ทริปไอซ์แลนด์บางบางทีคุณอาจจะได้ไปลอนดอนด้วยหรือคุณอาจจะได้ไปทริปอื่นๆที่เขาจะประกาศในอนาคตด้วย วันนี้เชื่อโบว่าเราอย่าตัดไม้ทำลายป่าค่ะเพราะไม่อย่างนั้นสุดท้ายค่ะเราจะได้ไปแค่ไอซ์แลนด์แล้วก็ตายไปพร้อมกับแสงเหนือนั่นเองนะคะดังนั้นเชื่อโบนะอย่าโฟกัสทริปเพื่อฆ่าตัวตายแต่โฟกัสทริปเพื่อโตต่อนะคะพาตัวเองเข้าสู่ loop บี ไอ เอส ให้ได้นะคะ Reborn บี เอ็ม เอ ให้ได้นะคะ และนะคะมันโบมั่นใจเลยว่าทุกๆคนนะคะจะสามารถไปด้วยกันได้แน่นอนนะคะ
โอเค ขอบคุณพี่โบมากครับ โอเคครับ ก็เป็นไงฮะ ได้ไอเดียได้วิธีการได้ความรู้นะครับ ในการที่ เขานะครับพี่โบนะครับ สามารถ ผ่านทิปนะครับ แล้วก็ใช้ทิปนะครับ เป็นเครื่องมือในการที่ทำให้ตัวเองนะครับ ประสบความสำเร็จมากขึ้น และไม่พอครับ ก็ยังช่วยทีมงานให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้สองช่วงสุดท้ายแล้วครับ ผมจะมาเล่าวิธีการให้ที่พวกเราในกลุ่ม Ruby นะฮะสรุปกันแล้วว่านี่คือวิธีการผ่านไอซ์แลนด์ ถ้าใครนะครับตั้งใจฟังช่วงนี้นะครับ ผมมั่นใจนะครับ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ผ่านไอซ์แลนด์และสร้างรายได้หลักแสนนะครับ ที่เป็นแสนเสถียรนะฮะไม่ใช่แสนสถุนนึกออกไหมฮะคือบางคนได้แสนเดือนเดียวจบแล้ว แต่วันนี้เราสามารถประสบความสำเร็จได้นะฮะและช่วงสุดท้ายจะเล่าโปรโมชั่นนะครับ ที่กลุ่มเรา support ให้นะครับ ก็ขายอย่างเดียว ได้ไปไหม ไอซ์แลนด์ฮะ คือไอซ์แลนด์มันแตกต่างกับทริปอื่นตรงที่ว่าไอซ์แลนด์นะครับเก็บเก้าเดือน เพราะเป็นทริปที่ผมว่าประมาณ สองแสน บาทอะนะครับเขาก็เลยเก็บเก้าเดือนนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนซึ่งนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่าถ้าเราขายอย่างเดียวนะฮะก็บางคนก็ขายได้ได้ไป บางคนก็จะคิดว่าโอ้ยากไม่ได้ไปแต่สำหรับผมนะ ถ้าเราคิดว่าเราขายแล้วขายอย่างเดียวแล้วไปได้นะเราได้ไปฮะแต่เราอาจจะได้ไปแค่ทริปเดียวและหลังจากนี้จะไม่ได้ไปอีกแล้วหรืออาจจะไม่ได้ทำธุรกิจ Legacy ต่อเพราะเราจะมองว่ารายชื่อเราอ่ะ มันหมด มันไม่สามารถจะไปต่อได้นะฮะนี่คือวิธีที่ผมไม่อยากให้เราขายอย่างเดียวในการเก็บไอซ์แลนด์นะฮะ ทีนี้นะครับคราวนี้มาดูกัน ไอซ์แลนด์ ลองคิดภาพดิหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนนะครับเดือนหนึ่งเฉลี่ยผมหารให้เลยประมาณสิบสามเซตขายคนเดียวไหวไหมอ่ะ อาหารดูรู้สึกว่าน่าจะไหวเนาะแต่ผมก็อย่างที่บอกไงฮะไม่อยากให้เราขายคนเดียวนะฮะ เพราะวันนี้การเราไม่ได้มีใครเข้ามาทำธุรกิจนี้เพื่อจะไปไอซ์แลนด์จริงไหมครับ ความฝันเราคงไม่ได้แบบทำธุรกิจนี้เพื่อแค่เที่ยวจริงไหมแต่มันคือเพื่อไปเที่ยวตลอดชีวิตเพื่อเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตแล้วก็มี passive income ประสบความสำเร็จในชีวิตนะฮะทริปใน Legacy นะครับมันแบ่งทั้งหมดสี่ทริป มี Dealer อาร์ เอ Trip Signature Legend วันนี้ผมอยากให้เราดูงี้ มูลค่าของ Legend นะครับสูงที่สุดไม่ใช่เพราะทริปนะแต่มันเพราะ เรานะครับจะมีรายได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทในตำแหน่ง Ruby และเป็นรายได้แบบ Passive Income ได้ในอนาคตนะฮะแต่วันนี้นะครับ Signature บางคนน่ะก็คือทำ part Active ขายจนไป Signature มีไหมมีฮะบางคนทำขยายด้วย Passive ด้วยควบคู่กันไปเราก็จะต่อยอดไป Legend ได้ อาร์ เอ Trip เหมือนกันครับบางคน Active ขายครับก็ไป อาร์ เอ Trip ได้ไปทริปต่างๆได้ แต่วันนี้ถ้าคุณทำ Passive คุณจะก้าวไปทริป Signature และคุณจะไป Legend ได้คุณอยากไปแค่ทริปเดียวจบแล้วก็เลิกหรือคุณอยากไปเที่ยวตลอดชีวิตกับ Legacy ที่คุณได้ทั้ง อาร์ เอ Trip ที่คุณได้ Signature และก็ Legend ฮะ ไม่พูดถึง Dealer นะเพราะ Dealer เนี่ยคือใครทำแบบเรียกว่านะครับมันเก็บสะสมได้ตลอดชีวิตอยู่แล้วมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้นะฮะหรือใครจะขายก็ว่ากันนะครับสามารถแซมเพิ่มไปใน Reborn ก็ได้เผื่อบางคนแบบไปแก้ปัญหาเรื่องข้อเข่าเขาเพิ่มขึ้นแบบนี้ก็ได้ ทีนี้ผมอยากให้ดูนะครับความลับของคนรวยครับคนรวยเนี่ยนะฮะ บางคนเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องนี้ครับถ้าวันนี้ผมให้ทุกคนลองยกเก้าอี้หนึ่งร้อยตัวถ้ามีเราแค่คนเดียวนะครับเราใช้เวลานะครับตัวละหนึ่งนาทีนะ เราก็ต้องใช้เวลาหนึ่งร้อยนาทีถูกไหมฮะ แต่วันนี้ถ้าเราไป ขยายไปเพิ่มคนมาไปชวนคนมาช่วยกันยกเก้าอี้ หนึ่งร้อยตัวเหมือนเดิมเลยแต่เรามีคนร้อยคนเราใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีเองนะฮะ วันนี้ครับความลับของคนรวยคือเขา ขยายสาขาแล้วเขาใช้พลังทวีคูณครับวันนี้ถ้าคุณจะไปไอซ์แลนด์นะครับคุณต้องใช้พลังทวีคูณให้ได้ ผมมีแค่สามคำให้เราครับก็คือขายรีบอร์นได้ขายโอกาสให้เป็นเปิดโอกาสคนให้ได้แล้วก็จะทำไงให้เขาตัดสินใจครับก็คือเคลื่อนคนเข้าระบบครับให้เขาเห็นภาพใหญ่ของธุรกิจนี้ ขอเราเข้าใจสามคำนี้ไม่ได้เข้าใจแค่คำเดียว ก็คือแค่ขายรีบอร์นอย่างเดียวไม่ได้ไปจริงๆนะฮะหรืออาจจะไปแล้วมันไม่ work นึกออกไหมฮะขอเรานะครับเพิ่มอีกสองคำได้ไหมก็คือขายโอกาสให้เป็นเคลื่อนคนเข้าระบบให้ได้นะครับแล้วเราจะใช้ไอซ์แลนด์นะครับที่มันออกมาเนี่ยใช้สร้างธุรกิจยังไง หนึ่งเลยครับให้เราใช้ไอซ์แลนด์เป็นเครื่องมือนะครับในการสปอนเซอร์คนในสองเดือนนี้ครับสองเดือนนี้ไม่ว่าเราจะขายรีบอร์นใครไม่ว่าเราจะไปพูดคุยกับใครขอให้เราโปรโมททริปแสงเหนือไอซ์แลนด์ ไปสปอนเซอร์คนครับไปเปิดโอกาสคนนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่าโมเดลให้ฟังว่าจะไปไอซ์แลนด์ทำยังไงครับขั้นที่สองนะครับพัฒนาทักษะควบคู่ไปครับ อย่าขายอย่างเดียวครับอย่ามีทักษะแก่การขายเพราะถ้าคุณมีทักษะแต่การขายนะฮะคุณ มันก็คือจบที่ขายคนเดียว แต่วันนี้ถ้าคุณมีทักษะที่เก่งขึ้นควบคู่ไปด้วยนะฮะคุณจะ ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับแล้ววันนี้อย่าไปคนเดียวเห็นพี่โบไหมพี่โบคือพาคนไปตั้งห้าคนน่ะนึกออกไหมครับพี่โบก็จะเติบโตขึ้นด้วยและทุกคนก็ได้ประสบความสำเร็จขึ้นด้วยนะครับผ่านทริปด้วยผมอยากให้เราเปิดรีบอร์นนะครับบวกขายโอกาสและบวกเงื่อนไขเลย เพราะวันนี้ถ้าเขาอยากไปไอซ์แลนด์แล้วเขาอยากไปล่าแสงเหนือแล้ว จากการที่เราขายโอกาสเขานะฮะเราต้องบวกเงื่อนไขให้เลยว่าเงื่อนไขเนี่ยเราบวกไปเลยครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะวันนี้นะครับมันต้องทำควบคู่ทั้งขายและขยายนะฮะตรงนี้ผมอยากให้เรานะครับบอกเงื่อนไขให้หมดเลยว่ามันจะมีเรียกว่าค่าเข้าเรียนเพื่อให้เราเนี่ยได้ไปแสงเหนือจริงๆนะฮะได้ไปดูแสงเหนือจริงๆนะครับก็ ข้อที่สี่ครับให้เขาตัดสินใจเองครับด้วยการเล่าสิทธิประโยชน์ห้าคุ้มด้วยการเล่าโปรเจกต์ไขมันแลกเงินเล่าให้ครบทั้งแฟ้มนะฮะพยายามเล่าให้ครบคนหนึ่งคนนะครับจะเล่าตอนที่เราไปคุยรีบอลเลยก็ได้หรือเราจะให้เขาใช้ไปก่อนอาทิตย์หนึ่งแล้วไปเล่าก็ได้แต่ขอให้ ให้เขารู้ถึงไอซ์แลนด์และให้เขาตัดสินใจเองว่าเขาจะเก็บหรือไม่เก็บถ้าเขาไม่เก็บสิทธิประโยชน์นั้นก็เป็นของเราเพราะเราจำประโยคที่น้องมาร์ทเคยพูดไว้ได้ไหมฮะว่าประโยคเชื่อมในการที่จะเล่าสิทธิประโยชน์ห้าคุ้มจำได้ไหมฮะ ที่บอกว่าพี่ครับ ผมขอเวลาพี่สิบนาทีได้ไหมครับวันเนี้ยทาง Academy ที่ผมไปเรียนมาเขาสอนให้ผมอ่ะเล่าสิทธิประโยชน์ให้พี่ฟังให้ครบขอเวลาสิบนาทีที่ผมจะเล่าว่าพี่จะได้อะไรหลังจากที่พี่กินรีบอลแล้วเห็นผลถ้าพี่เปลี่ยนเสื้อจากไซส์ เอ็กซ์ แอล เป็น L ได้พี่ว่าดีไหม แต่ถ้าเกิดพี่ได้สิทธิประโยชน์เพิ่มด้วยพี่ว่าดีไหมครับ ก็ตรงนี้ผมต้องเล่าให้พี่ฟังก่อน พี่เอาไม่เอาก็ได้นะเพราะว่าอำนาจการตัดสินใจหลังจากเล่าจบเป็นของพี่เหมือนเดิมเลยแต่ถ้าพี่เอาสิทธิประโยชน์นี้เป็นของพี่แต่ถ้าพี่ไม่เอาสิทธิประโยชน์นี้จะตกเป็นของผมก็คือไอซ์แลนด์อ่ะจะเป็นของเรานึกออกไหมฮะแต่เราต้องเล่าก่อนเพราะการเล่าตรงนี้จะช่วยทำให้เราเติบโตขึ้นในระยะยาวยิ่งเรามีซ้ายคนขวาคนเก็บทิปแสงเหนือนี้เหมือนกันนะผมว่าโตขึ้นยาวๆเลยนะฮะแล้วคุณจะได้ไปด้วยซ้ำนะฮะทีนี้เริ่มต้นนะครับ step ก็คืออยากให้เรานะครับเป็นผลลัพธ์ครับใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับใครที่ยังไม่มีผลลัพธ์ต้องเป็นเลยฮะแล้วเราเข้าฟังก์ชันเรียนรู้ครับทำ สิบสี่ day challenge ใช่ไหมฮะแล้วเราเข้าฟังก์ชันเรียนรู้นะฮะพอเรียนรู้นะครับเราเริ่มออกไปขายครับ พอเริ่มขายนะครับเราติดตามลูกค้าให้เป็นผลลัพธ์นะฮะพอติดตามลูกค้าผลลัพธ์สอนให้เขาตอบเมื่อมีคนทักนะครับสอนให้เป็นนะฮะแล้วก็มีวินัยต่อเนื่องในการที่เป็นผลลัพธ์ในการสร้างยอด Reborn สิบถึงสิบห้า คะแนนแต่ละเดือนนะฮะทีนี้นะครับผมมีโมเดลให้เรา step แรกเลยครับ เราขาย Reborn สี่เซตให้ได้ผมว่าสี่เซตเนี่ย basic จริงไหมฮะผมไม่ได้ให้เราขายสิบสามเซตนะแต่ผมให้เราขายส่วนตัวเนี่ยประมาณสี่เซตแต่สิ่งที่เราต้องมีมากกว่านั้นคือให้เราขายโอกาสและเคลื่อนคนเข้างานครับเราอาจจะมียอดส่วนตัวสี่เซตก็พอแล้วแต่เรานะครับขอไปเปิดโอกาสคนให้เจอนะครับเดือนละประมาณสี่คนด้วยกันนะครับอาจจะมีคนที่ซื้อขาย Reborn นะครับสมมุตินะเขาอยากแค่ซื้อหรือขายนะเพื่อเก็บไอแลนด์เราให้เขาเก็บไหมฮะให้เขาเก็บเลยครับเชื่อผมเพราะเราจะโตฮะ แล้วสมมุตินะฮะวันนี้มันก็จะมีโอกาสที่แบบเรียกว่าเขาจะไปบอกต่อคนเขาจะไปขยายสาขาจำเรื่องเก้าอี้ดีๆนะฮะ เก้าอี้นะครับถ้าเรายกคนเดียวนะผมว่ามันใช้ร้อยนาทีครับ บางทีมันจะไม่สำเร็จด้วยซ้ำมันเหนื่อยก่อนแต่ถ้าวันนี้นะครับเรามีสาขาเพิ่มเรามีคนมาช่วยกันยกร้อยคน ร้อยนาทีโทษนะฮะร้อยตัวนะครับก็ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเอง เนี่ยฮะถ้าใครอยากเก็บไอซ์แลนด์เชียร์ให้เขาเก็บเลย ลุยเลยช่วยกันนะครับลุยด้วยกันโตแน่นอนเพราะเรามีทิปอย่างอื่นด้วยจริงไหมฮะแต่ถ้าเขาสมมตินะฮะเราไปชวนเขานะครับแล้วเขาแค่ซื้อหรือเขาไปบอกต่อให้เราสมมติเฉลี่ยประมาณสี่เซต แน่นอนครับว่าเขาไม่เก็บไอแลนด์อ่ะมันก็คือมันก็เป็นคะแนนของเราผมอย่างอย่างที่ผมบอกคือสี่เซตของเราใช่ไหมฮะแต่ถ้าลองตีเฉลี่ยว่ามีคนที่ไม่เก็บไอซ์แลนด์อ่ะผมว่าเราก็มีเดือนนึงมากกว่าสิบคะแนนแน่นอนนะฮะขอให้เราลองทำโมเดลนี้ดูนะครับผมเชื่อว่าเราจะได้ไปแน่นอนนะครับทีนี้นะครับ step การที่เวลาหนึ่งคนเข้ามามันจะมีคนสามกลุ่มถ้าเป็น user แค่ใช้ Reborn แค่ใช้สินค้านะฮะเราก็ให้ดูแลให้เขาใช้เห็นผลครับและสอนตอบอย่างง่ายมีประมาณ สามสี่ คำถามที่ต้องสอนตอบครับเช่นไปทำอะไรมาทำไมผอมลงต้องสอนตอบครับ แพงไหมราคาเท่าไหร่ต้องสอนตอบครับ แล้วต้องออกกำลังกายไหมกินแล้วจะเห็นผลไหมต้องสอนตอบครับแค่นี้เองนะฮะแล้วถ้าเกิดเขาอยากขายเพราะเราไปเล่าสิทธิประโยชน์นะครับเราก็สอนเขานะครับในเรื่องของข้อมูลรีบอร์นนะครับเพื่อให้เขาสามารถ วัดค่าได้ขายเป็นนะครับอ่านค่าเป็นแล้วก็พูดรีบอร์นในแฟ้มได้นะครับแล้วก็มีเทคนิคนะครับในการสอน loop บี เอส เอ นะครับเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถนะครับขยายจากลูกค้าได้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเริ่มไปไอซ์แลนด์นะฮะต้องทำขยายเพิ่มขึ้นครับเราก็จะชวนเข้า ซี เอ Clover Academy Level หนึ่ง เพราะจะสอนเราขยายนะฮะแล้วก็เข้า Level สอง นะครับสอนเราสปอนเซอร์นะฮะก็ตรงนี้นะครับเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับก็ขอให้เรานะครับลงทะเบียนเรียน Clover Academy นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการปูพื้นฐานที่ดีในการประสบความสำเร็จ Five Start นะครับเป็นแค่จุดเริ่มต้นตะกี้นะครับ Fit Function four Follow File แต่คราวนี้ครับใครอยากไปไอซ์แลนด์จริงๆนะฮะให้เราทำ Five Core ครับก็คืออย่างน้อยต้องมีสี่ลิงก์บทหนังสือหนึ่งเล่มนะฮะซึ่งเราเพียงเพียงแค่เข้า Clover Academy Level หนึ่ง Level สอง นะครับผมว่าเราคือจบเรื่องนี้แล้วเพราะมันมีการบ้านให้เราในการดูลิงก์นะฮะดูลิงก์ดูคลิปถูกไหมฮะแล้วก็ทำการบ้านอ่านหนังสือถูกไหมครับตรงนี้คือ Five Core เราจบเรียบร้อยแล้วนะฮะข้อที่สองครับเข้า meeting ให้ครบเพราะเราจะเคลื่อนคนใหม่เข้า เข้ารอบคนใหม่สตาร์ทอัพที่เราจัดทุกวันพฤหัสกับวันอาทิตย์เราจัดสองรอบเพื่อเหวี่ยงเลยเพื่อให้เรานะครับสามารถใช้เครื่องมือตรงนี้ให้เป็นประโยชน์แล้วพอเขาเปิดใจแล้วเราชวนเขามารอบ training ของกลุ่มเราโอเคไหมครับแล้วก็ข้อที่สามครับใช้ work plan จดสถิติเราจะได้รู้ไงว่าตอนนี้เครือข่ายเราองค์กรเราอ่ะเรียกว่าตอนนี้สถิติเราคนเข้ามาเยอะไหมเป็นไงกี่คนเฮ้ยตอนนี้มีใครขายรีบอลไปได้กี่เซตตอนนี้เราเก็บไปกี่แต้มคือตรงนี้สถิติสำคัญมากนะฮะข้อที่สี่ครับมีพัน พี วี กับ สองพัน user แต่เวลาทำรีบอลผมว่าสี่เซตที่เราตั้งไว้อ่ะมันก็คือประมาณ หมื่น พี วี แล้วนึกออกไหมฮะมันอาจจะกลายเป็น หนึ่งพัน พี วี กับอีก หมื่น พี วี ผมเชื่อว่าเรานะครับเรียกว่าเติบโตเร็วแน่และรายได้ที่มันเข้ามานะผมว่า ถ้าในเรายืนหยัดตั้งใจต่อเนื่องเก้าเดือนนี้นะฮะผมว่าเรามีรายได้มากกว่า สองแสน แน่ๆนะฮะที่เงินเข้ามาแล้วก็ข้อสุดท้ายครับสิบสปอนเซอร์ครับขายบวกขายโอกาสให้ได้ครับขายรีบอลบวกขายโอกาสให้ได้ก็ใครตั้งใจจะไปไอซ์แลนด์ขอทำห้าข้อนี้ ถ้าเราสัญญากับตัวเองว่าเราทำห้าข้อนี้อย่างต่อเนื่องนะผมว่าคุณได้ไปไอซ์แลนด์เพราะคุณไม่ได้ขายแค่สี่เซตแต่คุณเปิดโอกาสขยายอีกสิบสปอนเซอร์ผมว่าสิบสปอนเซอร์นี้คุณเจออย่างน้อยสี่คนแน่ที่เขาจะซื้อประมาณ หนึ่งถึงสี่ เซตและไม่พอฮะสี่คนนี้จะมีสักสองคนทำถ้าเราเล่าแฟ้มครบ เล่าสิทธิประโยชน์ครบนะฮะนี่คือ ขั้นตอนทั้งหมดนะครับ ขอเพียงแค่เราลงมือทำ ผมเชื่อมั่นว่าเราได้ไปไอซ์แลนด์แน่นอนนะครับ ขอตั้งใจนะฮะผมก็จะมีกลุ่มนะครับ เรียกว่า Reborn to Iceland ล่าแสงเหนือนะฮะก็เดี๋ยวไว้เราคุยกันเพิ่มเติมในกลุ่มนั้นด้วย สุดท้ายแล้วครับโปรโมชั่นนะครับ ทั้งของกลุ่มนะฮะก็อย่างแรกก่อนเลยนะครับ ก็ใครที่แจ้งยอดเร็ววันที่หนึ่งถึงสิบนะครับ เราจะมีเซตนูติโปชาไทยทั้งหมด สาม รางวัลนะครับ มาแจกให้เราด้วยนะฮะกาแฟคาเฟ่เซเว่นอีก สิบ รางวัลนะฮะก็ขอให้เรานะครับ เรียกว่า ลองดูนะฮะห้าร้อย พี วี นะครับ ได้หนึ่งสิทธิ์ พัน พี วี ได้สามสิทธิ์ แล้วก็ สองพันเจ็ดร้อย พี วี ได้เจ็ดสิทธิ์นะครับ นับยอดซื้อและแจงนะครับ ต้องซื้อในบิลวันที่หนึ่งถึงสิบนี้เท่านั้นนะ ของเดือนที่แล้วไม่นับนะฮะ ซื้อและแจงนะครับ ภายในวันที่หนึ่งถึงสิบนะครับ ส่งหลักฐานที่ Ever System ก่อนวันที่สิบเที่ยงคืนนะครับ ใครสะดวกก็ส่งได้เลยนะฮะ แล้วก็ Fast Move ครับ ก็ของกลุ่มเรานะครับ Ever All In นะครับ สิบ คนแรกนะครับ จะรับ Smart Watch นะครับ ก็ตอนนี้ของโอ้โห หมดเกลี้ยงเลยนะฮะ ก็สำหรับคนที่รักษายอด หนึ่งพัน พี วี และเป็นการเน็ตใหม่และสูงขึ้นไปเท่านั้นนะฮะ โดยที่เงื่อนไขก็คือต้องมีซ้ายคนขวาคนเข้า ซี เอ Level หนึ่ง นะ ถ้าไม่มีถือว่าไม่ได้นะฮะ ต้องมีซ้ายคนขวาคนเข้า ซี เอ Level หนึ่ง เพราะเราวางโครงสร้างให้คุณเติบโตต่อนะฮะ สิบ คนแรกเท่านั้น ถ้าใครมีนะฮะ ก็ถือว่าคุณรับ Smart Watch และทุกคนที่ moving up นะครับ การเน็ตและสูงขึ้นไปนะครับ จะมากกว่า สิบ คนก็ได้ ยี่สิบ คน สามสิบ คนก็ได้ จะได้เข้าเรียนรอบพิเศษนะครับ กับพี่ทอมด้วยนะครับ ก็ founder ของ Clover Group นะฮะ ก็ขอให้เรานะครับ ตั้งใจนะครับ น้อยมาก น้อยโอกาสมากที่ได้เรียนแบบเรียกว่ารอบแบบพิเศษ private สุดๆนะครับ ก็ขอให้เราเต็มที่นะครับ และทองนะครับ มาถึงเดือนสุดท้ายและทองของ Ever นะครับ ทองแท่งนะฮะ ก็ขอให้เรานะครับ เรียกว่าตั้งใจนะครับ บางคนทำเดือนเดียวผ่านเลยก็มีเหมือนกันนะฮะ และยิ่งเดือนนี้เป็นเดือนของไอซ์แลนด์ด้วยนะครับ เดือนเดียวอาจจะผ่านได้เลยนะครับ ก็ขอให้เราโฟกัสกันสุดๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการมอบนะครับ เรียกว่าทองนะครับที่ สู้กันมาในช่วงก่อนโควิดด้วยช่วงโควิดนะฮะ แล้วก็อความารีนนะครับ สามเดือนนะฮะติดนะครับ โทษนะฮะ สองเดือนติดกันนะครับ แล้วก็เป็นในสามเดือนนะฮะ ก็เราจะมีอความารีนขับนะครับ Exclusive Trip นะครับ ก็ไปเที่ยวกันนะครับในปีหน้านะครับ ก็ทั้งหมดแล้วครับ ขอให้ Ever นะครับ พวกเรา All In นะครับ เดือนที่แล้วเราทำกันดีมากเลยนะครับ ก็ถือว่า New High นะฮะ เดือนนี้นะครับ ขอ All In ด้วยกันอีกรอบนึงนะครับ ลุยสุดตัวสู้สุดใจนะครับ แล้วพบกันที่ความสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ